ได้เกิดเรื่องแปลกที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อเด็กชายชั้นป.6 คนหนึ่ง ถูกกลุ่มเพื่อนแกล้งทำร้ายร่างกายในห้องกิจกรรม ที่มีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งอยู่หนึ่งตัว ซึ่งเขาก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกครูก็ไม่สนใจ แถมครูยังต่อว่าเขาอีก จากนั้นวันรุ่งขึ้น กลุ่มเพื่อนเหล่านั้นก็มีท่าทางหวาดกลัวเมื่อเห็นเขา และไม่กล้ายุ่งกับเขาอีกเลย จนเรื่องนี้ก็ไปถึงหูขององค์กร จึงได้มีการส่งทีมมาตรวจสอบและพบว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของหุ่นขี้ผึ้ง SCP-122-TH เทพพิทักษ์เด็ก ที่มันมีความสามารถจะแปลงร่างเป็นผี ปีศาจแปลงเป็นอะไรหรือใครก็ได้ และมันก็จะออกมาช่วยเด็กที่ถูกกลั่นแกล้ง ปัจจุบันมันได้หลบหนีออกจากองค์กร ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน